สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่2นะฮะที่เราจะไปทัวร์ฟิลิปปินส์กันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวลองติดตามด้วยนะฮะเมื่อคืนก็ได้มาทานอาหารแถวๆโรงแรมโนโวเทลนะฮะก็ค่อนข้างที่จะคนเยอะมากนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะเป็นคล้ายๆอะไรนะของประเทศไทยคล้ายๆสยามพารากอนนะฮะเพราะว่าเป็นใจกลางเมืองเกชอนของฟิลิปปินส์นะเดี๋ยววันนี้จะลองไปดูโบสถ์ดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปลองติดตามดูนะฮะว่าใครอยากมาเที่ยวฟิลิปปินส์บ้างส่วนเรื่องอาหารไม่แพงนะฮะไม่ค่าครองชีพธรรมดาปกติผมถือว่าใช้ชีวิตได้อย่างสบายสำหรับคนไทยฮะไม่ห่างกันเยอะนะครับสำหรับเรื่องอาหารการกินนะครับโอเคครับเดี๋ยวเดินทางก่อนพอถึงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะว่าโบสถ์เป็นอย่างไรและก็สถานที่ท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงโอเคครับตอนนี้เรากำลังไปที่อะไรนะ
ริเซลพาร์ค
ลิกเซลพาร์คนะฮะอันนี้เราใช้บริการของ Grab Car
ตอนแรกว่าจะนั่งรถ
โอ้แต่ว่าจะนั่งรถนี่แหละแต่ว่ากลัวหลงครับ <laughs> ไปเราเลยไป Grab ดูนะว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะฮะที่นี่คือ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเรื่องของยุคหินนะฮะยุคหิน ล้านปี
Put your makeup on, get your nails done, curl your hair, run the extra mile, keep it slim so they like you.
โอ้บังกล้องเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
Natural Museum
มิวเซียม นะครับอยู่ที่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะมันชื่ออะไร
มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถ้าเข้ามาฟิลิปปินส์เนี่ยรู้ทุกภูมิภาคของฟิลิปปินส์นะครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะครับอยู่มีทุกชั้นนะฮะทั้งหมดมีอยู่6ชั้นนะฮะคือถ้าใครไม่รู้จักฟิลิปปินส์มาถึงอยู่พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยก็จะรู้เลยว่าเขามีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในประเทศเขานะครับมีสัตว์อะไรที่อยู่ในประเทศเขาบ้างนะครับก็มาพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะครบเลยนะฮะแล้วก็การทำเหมืองแร่ด้วยนะฮะพอดีเขาไม่ให้ถ่ายเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็การทำเกี่ยวกับพลังงานนะครับ สัตว์ทุกประเภทนะฮะสัตว์ปีกสัตว์ป่าสัตว์บกสัตว์น้ำมีหมดเลยนะฮะอยู่ใน โคลอสเซียมแห่งนี้ นะฮะสังเกตนะฮะเด็กๆจะมาเยอะนะฮะ Say hi yeah นะฮะ เด็กๆนักศึกษานะครับในประเทศเขาเองนะฮะเขาก็จะเข้ามาที่นี่แหละฮะเป็นหลัก เพื่อมาหาความรู้เกี่ยวกับประเทศของเขาเองนะฮะ มีเข้ามาตอนแรกก็เจอกับทะเลนะฮะ ก็ได้อะไรที่แปลกใหม่นะสัตว์ในทะเลของเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะ ลงไปแล้วนะฮะ นี่ก็หนุ่มๆนักศึกษา นะครับ ดูนะฮะข้างล่าง
Manila.
<laughs> ตอนนี้เรากำลังนั่งรถม้านะฮะ โอ้หมอก็แข็งแรงเลยเนาะ โอ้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  นั่งดีๆนะจ๊ะ
สงสารมัน
ไม่มันมีเข่าได้ดู
นี่
ช่วยเยอะเริ่ม
มันเอาแค่แรงไปแล้ว
Put your makeup on,
ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ
curl your hair, run the extra mile, keep it slim so they like
We've been Intramuros. Go around.
อ๋อไปมาแล้วไปมาแล้ว
Get your sexy on, don't be shy, girl, take it off. This is what you want, do belong to
แล้วเขาบอกว่าเสร็จแล้วก็คือ done already
Do you like you? You don't have to try.
ตอนนี้เราอยู่ Ocean Park Ocean นะฮะ ติดทะเลเลยนะฮะเมื่อกี้เราเพิ่งไปดูปลามา นี่ฮะ ติดน้ำทะเลเลยนะครับ โอเคนะครับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะ ก็จบทริปฟิลิปปินส์นะฮะ สนุกสนานทีเดียว นะเป็นประสบการณ์ใหม่ถ้าใครอยากไปฟิลิปปินส์ก็ ลองดูนะฮะบินแค่4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ มีอะไรหลายๆอย่างนะฮะในทริป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูอีก อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์นะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้อู๊ดก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
You don't have to try, you don't have to try.